สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดูวิธีการอัพท่าการต่อสู้พิเศษ การเพิ่มช่องทักษะ รวมไปถึงการเพิ่มท่าคอมโบใหม่ๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันโหดแล้วก็มันเท่ขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่ใช้อัพนั่นก็คือเหรียญ ผมจะแยกมันออกเป็นสองแบบนะครับหนึ่งคือเหรียญทอง เป็นเหรียญที่สำคัญมาก เพราะใช้ในการปลดล็อกเลยนะครับ อีกอันก็เป็นพวกเหรียญอัพ ก็จะใช้ทั้งเหรียญทองแดงแล้วก็เหรียญเงินนะครับ ในส่วนของเหรียญทองนั้นนะครับ บางเหรียญได้มาจากโหมดเนื้อเรื่อง บางเหรียญได้มาจากโหมดล่าสมบัติ ผมยกตัวอย่างตัวลูฟี่นะครับ อย่างตัวลูฟี่เนี่ย ถ้าเกิดเรายังเล่นเนื้อเรื่องไม่จบในส่วนของเดดโรซาลูฟี่ก็จะยังไม่รู้จักการใช้เกียร์สี่ แต่ถ้าเราปราบโดฟามิโกจบภารกิจในส่วนของเกาะเดดโรซาหลังจากนั้นเป็นต้นไปลูฟี่ก็จะสามารถใช้เกียร์สี่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนในบางท่าการโจมตี เราต้องไปหาที่โหมดล่าสมบัติ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดไปที่โหมดเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับการกดเข้าไปแบบนี้นะครับ ไปดูกันว่ามันอัพยังไงนะ ขออนุญาตข้ามผ่านเนื้อเรื่องนะครับ เลือกไปก่อนนะ
よし、やるか。ヒーロー？
ขออนุญาตข้ามผ่านเนื้อเรื่องตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยในแต่ละภารกิจเนี่ย มันก็จะมาหน้ารายละเอียดของภารกิจใช่ไหมครับ มันจะบอกเงื่อนไขในการชนะ เงื่อนไขในการแพ้ พอเรากดมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเรากดออกเรือก็คือเข้าไปเล่นในภารกิจใช่ไหมครับ ให้มาดูหัวข้อแผนที่เดินทะเล ในตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเกาะต่างๆมากมายนะครับ ให้ดูตัวเลขด้านบนนะฮะหนึ่ง สอง สาม อ่าสังเกตแล้วนะ ในส่วนของแมปหนึ่งนะครับ ทุกเกาะที่เราอัพ มันจะแชร์ให้กับทุกตัวละครเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังการโจมตี เลือด เกราะ คุณสมบัติพิเศษในการโจมตีบางอย่าง อันนี้คือจะแชร์ให้กับทุกตัวนะครับ ส่วนเกาะสองกับเกาะสาม อันนี้มันจะเป็นของตัวละครไหนตัวละครนั้น พวกท่าคอมโบ ช่องทักษะ รวมไปถึงท่าการต่อสู้พิเศษ มันจะกองอยู่ที่แมปสองหมด เพราะว่าแมปสามเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเก่งขึ้น โดยการที่เราต้องมาอัพพวกเพิ่มพลังโจมตี เลือด เกราะ ใช่ไหมฮะ ก็คือทำให้ตัวละครเนี่ยมันเก่งขึ้น แต่การปลดล็อกท่าพิเศษต่างๆ มันจะอยู่ในแมปสองหมด ผมขอเปลี่ยนมาเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้อัพนะครับอ่าอย่างหนวดขาว เห็นได้ว่าในแมปแรกเราอัพเต็มไปแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องไปแตะมาแล้วนะครับ ในแมปสองเรามาเริ่มอัพกันเลยนะ ในแมปสองที่ทุกคนมองหามันจะมีสามแบบใช่ไหมครับหนึ่งคือท่าคอมโบแปลกๆสองการใส่ช่องทักษะได้เยอะขึ้น และสามสำคัญสุดคือท่าการต่อสู้พิเศษ ให้สังเกตให้ดีนะฮะว่า ตอนนี้นะด้านล่างท่าคอมโบตอนนี้มันมีสั้นๆแค่นี้ และให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือวัตถุดิบที่จำเป็นกับเงินที่ใช้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งไหลไปทางขวา มันก็จะยิ่งใช้ของที่เยอะขึ้น อ่ะผมจะเริ่มอัพเลยนะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ท่ามันเริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถกดคอมโบได้ยาวขึ้น ส่วนเกาะที่เป็นรูปข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับ ก็คือเกาะที่เพิ่มช่องทักษะนั่นเอง ตอนนี้เราสามารถใส่ทักษะได้สองสล็อตนะครับ อ่าอย่างนี้คือสามสล็อต ผมจะไหลไปทางขวาเลยนะครับ เพื่อความเร็ว เราเจอเกาะคอมโบอีกแล้วนะครับ ก็อัพไป แล้วท่าเราก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือปลดล็อกท่าใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเอง อันนี้เป็นเกาะช่องทักษะนะครับ ก็อัพไป สล็อตก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เราเจอเกาะคอมโบอีกแล้วนะครับ ก็อัพไปนะครับ เห็นไหมว่าเงินกับเหรียญเนี่ยเริ่มใช้เยอะขึ้นนะครับ ยิ่งเราไหลไปทางขวาเท่าไหร่นะฮะ มันก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาถึงเกาะสำคัญที่ทุกคนมองหานั่นก็คือเกาะที่เป็นในส่วนของท่าการโจมตีพิเศษนะครับ เกาะท่าการโจมตีพิเศษจะเป็นรูปดาบไขว้นะครับ และมันจะใช้เหรียญทอง เหมือนที่บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเหรียญทองเนี่ยหาได้จากสองแหล่งคือหนึ่งโหมดเนื้อเรื่อง สองคือโหมดล่าสมบัตินะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปในส่วนของแต่ละตัวละครที่ผมอัพไว้ในช่องว่าแต่ละตัวมันมีท่าอะไรบ้าง และแต่ละท่ามันกี่ดาวเนี่ย ก็คือจะไม่รู้เลยว่าแต่ละท่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นผมมีวิธีการเดาสุ่มสำหรับคนที่ขี้เกียจไปดูคลิปนะ ก็คืออัพไปเกาะละหนึ่งครับ แต่แบบนี้ก็จะเปลืองของหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเออขี้เกียจไปฟาร์มของแล้วนะ ก็ไปดูเอานะฮะคลิปแยกเป็นตัวตัว อันนั้นก็จะเห็นว่าแต่ละท่าเนี่ยมันโจมตียังไง แล้วมันกี่ดาวนะครับ อย่างตอนนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเกาะทางขวามือเนี่ยผมอัพไม่ได้ เพราะผมขาดเหรียญทอง ฉะนั้นผมก็ต้องไปฟาร์มโหมดล่าสมบัติต่อนะครับ ก็เหมือนกับท่าด้านล่างเนี้ยผมก็ยังอัพไม่ได้เพราะขาดเหรียญทองครับ มันก็จะปลดล็อก <laughs> ไอ้เกาะนี่เอาผมได้มีเหรียญนะฮะก็โชคดีไปอ่ะไม่เป็นไรฮะก็ขาดสองเหรียญแล้วกัน นี้เรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ แต่ละท่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ การติดตั้งท่านะครับ ให้เข้ามาที่หัวข้อตั้งค่าต่อสู้พิเศษนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นตัวละครลูฟี่ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเลือกภารกิจเนี่ยผมเลือกมาเป็นลูฟี่ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่หนวดขาวนะอ่าเวลาเราจะเปลี่ยนก็กดไปเลยครับ อยากเปลี่ยนท่าไหนอ่ะสมมุติผมอยากเปลี่ยนฮาคิราชัน ผมก็กดเลย เข้าไปเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ครับ กระสุนปืนเจ็ตนี่ก็ได้ ทีนี้ให้สังเกตให้ดีนะครับว่า skill เนี่ยหรือว่าไอ้ท่าต่อสู้พิเศษเนี่ยมันจะมีสองอย่างคือจำนวนดาว อันนี้จะบ่งบอกถึงความโหดของ skill สองคือเลเวลไอ้ที่มันขึ้นเลเวลสามเนี่ย อันนี้มันคือเลเวลของ skill ซึ่งไอ้เลเวลตรงเนี้ยเราไปอัพได้ที่เกาะเมื่อกี้ อ่าพูดง่ายๆก็คือถ้าเราอยากจะใช้ท่าไหนก็ไปอัพให้มันเต็ม max ที่เลเวลสาม ส่วนไอ้ความยากของดาวเนี่ยอันนี้คือเราต้องไปฟาร์มเหรียญเพื่อปลดล็อกเอาเองนะครับ ก็ติดตั้งเอาเลยฮะอยากติดตั้งอันไหนก็ว่าไป จะสังเกตได้ว่าแต่ละท่ามันก็จะมีจำนวนดาวที่ไม่เหมือนกัน อย่างถ้าเกิดเป็นตัวละครลูฟี่เนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเราก็จะมีท่า ยู เอฟ โอ ยางยืด ซึ่งมันเป็นท่าแค่ระดับหนึ่งดาวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้ท่าที่ดาวเยอะๆ ก็ไปฟาร์มเอาแล้วก็ติดตั้ง มี เก็บความรู้เล็กน้อยนะฝากไว้สำหรับไอ้ท่าพิเศษที่ต้องเบ่งพลังนะครับในตอนแรกที่เราเริ่มมาเนี่ยเราจะมีแค่ท่านี้ก็คือฉันนี่แหละที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดใช่ไหมครับ แต่หลังที่เราปราบโดฟามิงโกในแผนที่เดโรซาเราจะได้เหรียญที่ปลดล็อกเกียร์สี่บาวแมนมา อ่านี่เราเราก็จะสามารถใช้ได้ และถ้าเราปราบคาตาคุริในส่วนของเนื้อเรื่องเกาะโฮเค้กก็จะได้เกียร์สี่สเน็กแมน ที่เป็นเกร็ดเล็กน้อยคือไอ้ท่าที่มันเป็นพื้นหลังสีฟ้าให้ติดตั้งมันแค่อันเดียวพอนะครับไม่งงใช่ไหม เพราะเราต้องการที่จะระเบิดพลังเออแล้วก็ระเบิดแค่ท่าเดียวก็พอนะครับที่เหลือให้ไปติดตั้งพวก skill สีแดง อยากติดอันไหนก็ติดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนช่องทักษะถ้าเราเพิ่มสล็อตได้แล้วนะครับ max สุดคือห้าก็ติดตั้งเอาเลยครับอยากใส่ท่าไหน รูปกำปั้นก็จะเกี่ยวกับการโจมตีนะครับรูปโล่ก็เกี่ยวกับการป้องกัน แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่ม เขาเรียกอะไรคุณสมบัติในท่าการโจมตีพิเศษอื่นๆก็มาอ่านเอาเองนะฮะว่าใครอยากติดอะไรก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ไม่น่าจะยาก เรียบร้อยนะครับติดตั้งกันไปแล้วเนาะต่อไปเราไปดูโหมดล่าสมบัติกันต่อครับมันยังมีเรื่องที่ต้องรู้เพิ่มเติมป่ะดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วนะครับผมกดไปที่โหมดล่าสมบัติเลยนะจะได้อธิบายต่อนะครับ เมื่อเรากดมาที่โหมดล่าสมบัติครั้งแรกเนี่ยเราจะเล่นได้แค่แผนที่ East Blue เท่านั้นเราต้องเคลียร์ East Blue ก่อน แล้วเราถึงจะได้เล่นแกนไลน์พอเคลียร์แกนไลน์เสร็จแล้วนะครับเราถึงจะได้เล่นโลกใหม่ เมื่อเรากดเข้ามาดูในแต่ละภารกิจนะครับมันก็จะบอกเลยว่ามัน drop เหรียญทองอะไรเหรียญเงินอะไร ตรงนี้แหละครับคือจุดที่ทุกคนมองหาอยู่ใช่ไหมนั่นก็คือการหาเหรียญเพื่อไปปลดล็อกท่าการโจมตีพิเศษของแต่ละตัวละครนั่นเองก็มาเช็คดูเอาเลยนะครับว่าใครมองหาเหรียญนี้อยู่ ในส่วนของโลกใหม่ เวลาเรากดเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะไม่ได้โชว์เหรียญทองทั้งหมด มันจะโชว์มาแค่บางภารกิจ พูดง่ายๆคือเราต้องเล่นไปก่อนหลายๆภารกิจหน่อย จนกว่านะครับไอภารกิจที่เป็นรูปกุญแจเนี่ยจะโผล่พอมันโผล่แล้วเราจัดการเคลียร์มัน มันก็จะไขสู่ภารกิจต่อไป ก็มาเช็คหาต่อว่าเจอไหมอ่ะถ้าไม่เจอก็เล่นไปก่อนเหมือนเดิมฮะเล่นไปก่อน จนกว่าภารกิจลูกกุญแจจะโผล่พอโผล่ก็ไขอีก ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอเหรียญของตัวละครหรือว่าท่านั้นที่เรามองหาอยู่นะครับ ไอต้องใช้เวลานิดนึงนะในโหมดนี้ ส่วนผู้เล่นใหม่นะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของเหรียญกับเงินที่ไม่พอในช่วงแรกผมแนะนำว่าให้เอาทั้งหมดนั้นน่ะไปอัดเกาะที่เป็นรูปหมัดหรือว่าเกาะที่เพิ่มพลังการโจมตีนั่นเองนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ภารกิจได้เร็วขึ้นแบบนี้มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับพอเงินเหลือเหรียญเหลือค่อยไปลงในส่วนของอย่างอื่นนะครับ ทีนี้มันจะมีในบางเกาะ ที่ต้องใช้เหรียญเฉพาะตัวละครนั้นในการไปอัพ มันมีเคล็ดลับอยู่ครับให้เราใช้ตัวละครนั้นในการผ่านภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นโหมดล่าสมบัติหรือว่าเนื้อเรื่องก็ตามนะครับแล้วเหรียญเงินเนี่ยมันจะได้หลังจากจบภารกิจ อ่ะพูดง่ายๆอยากอัพตัวละครไหนไวให้ใช้ตัวละครนั้นเล่นไม่งงใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเราใช้ตัวละครนั้นไปสู้ในภารกิจบางภารกิจที่มีตัวละครนั้นอยู่ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เหรียญเร็วขึ้น จากไอเหรียญฝั่ง เอ็น พี ซี นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องของการปลดล็อกตัวละคร ทุกตัวเลยนะครับ ผมจะบอกว่า ไอคลิปที่ผมจะทำแยกเป็นโชว์ท่าการต่อสู้พิเศษรวมไปถึงท่าคอมโบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นนะผมจะลงไว้ในคลิปเลยครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันปลดล็อกยังไง บางตัวไอต้องไปเล่นเนื้อเรื่องบางตัวไอต้องมาเล่นโหมดล่าสมบัติ บางตัวอาจจะมีเงื่อนไขพิเศษอื่น ซึ่งในตรงนั้นแหละครับมันจะแยกเป็นตัวตัวให้เลยว่าอ่ะถ้าเกิดอยากเล่นตัวเนี้ยไปดูซิว่ามันปลดล็อกยังไงมีท่าอะไรมีคอมโบอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละฮะเอาไว้ไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ